ครับสวัสดีครับ ตอนที่แล้วครับที่ซ่อม เอ่อ โปรเจกต์ซ่อมแอร์ ชิลเลอร์นะครับของ Mitsubishi Electric ครับ ตอนนี้ก็ไล่พอดีโทรศัพท์มีปัญหานะก็เลยไม่ได้ทำต่อ อ่ะก็เช็คแล้วก็จำไฟชุดนี้นะครับ มันเป็นสายสีดำสองเส้นอีกเส้นหนึ่งจะเป็นกาวนะครับ ไฟก็สองร้อยสิบโวลต์ถ้าดูที่ซ็อกเก็ตก็จะเป็นตัวนี้ สีฟ้า สีขาวนะครับ ขาวน่าจะเป็น neutral นะครับ น้ำน้ำเงินนี้เป็นลายนะครับ ก็สังเกตตรงนี้จะมีฟิวส์ตัวเล็กๆอยู่ ตัวนี้มานี่นะครับตัวนี้น่าจะเป็น control นะไม่แน่ใจ ตัวแรกแล้วสิบสองโวลต์ตัวนี้มีเรสามตัวนะอันนี้ power ตัวใหญ่ อันนี้ไม่แน่ใจพัดลมหรือเปล่า ดูคำสั่ง on ต่างๆนะครับ หลักๆมีเรสามตัว ก็คือมาตรฐานทั่วไป การ select ต่างๆโอเคเดี๋ยวจะมาจะจับกระแสนะครับ ตั้งกี่แอมป์ยี่สิบแอมป์นะครับแล้วก็เสียบปลั๊กนะครับ จะค่อยวัดดูแรงไฟแล้วกันเดี๋ยวดูดูไฟสาธารณะ เพราะว่าลูกค้าให้มาแค่นี้นะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นคำสั่งอีกบอร์ดหนึ่งหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เพราะไม่เคยเห็นเครื่องเหมือนกัน เสียบปลั๊กนะครับอ่ะกระแสมีขึ้นนะครับ ศูนย์หนึ่งสอง สามนะครับนี่ แอล อี ดี แดงแล้วก็แดงเขียวตรงนี้ติดนะครับ โอเคมีเสียง expand ทำงานฮะตัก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 นะครับ expansion valve ทำงาน กระแสอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสาม นะตอนนี้ ไฟติดหมดอ่ะแล้วก็ expand ทำงานสักพักก็จะตัดลงนะครับ พอหยุดเปิดแล้วก็จะกระแสจะเหลือ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง นะครับ โอเคส่วนตัวนี้ก็จะมีโชว์ว่า ศูนย์จุดแปด นะครับ ศูนย์จุดแปด นะครับตัวนี้เป็นสวิตช์ reset นะครับเท่าที่ดูไม่ใช่สวิตช์เปิด reset ตำแหน่งอะไรหรือเปล่านะลองกดดูก็ได้ โอเค ก็คือดูแล้วเครื่องน่าจะพร้อมทำงานนะครับ standby เพื่อทำงาน เพราะ แอล อี ดี สองติดนะครับ แอล อี ดี หนึ่งกับ แอล อี ดี สองตัวนี้ก็ติด โอเคเดี๋ยวฉันมาจะวัดแรงไฟนะครับ เช็ค เอ ซี ก่อนนะครับเข้าจุดนี้ ตรงซ็อกเก็ตเลยแล้วกัน ขาวกันนี่นะครับขาวกับน้ำเงิน จุดนี้นะครับ สองร้อยยี่สิบห้าโวลต์นะครับ ส่วน ดี ซี ก็ต้องเช็คตรงนี้นะครับ จะมี bridge diode อยู่นะครับตรงนี้ ทางเตอร์ไปดิจิตอลหนึ่งพันโวลต์นะครับ เอ้ย ดี ซี หนึ่งพันโวลต์โอเคตัวเลขมันหายหมดแล้วนะครับ ใช้มานาน เริ่มหายหมดแล้วก็วัดดู ต้องระวังนิดนึงครับจุดนี้ มันจะใกล้กับ heat sink นิดนึง ดูว่า boost ไฟมันเท่าไหร่นะ จุดนี้นะฮะ โอเคสามร้อยเก้าโวลต์นะครับ standby รอละ รีเลย์ on แล้วด้วย อาจจะชาร์จจากตัวตัวนี้ก่อน อ๋อในตัวนี้ ชาร์จตัวหนึ่งแล้วก็ on อีกตัวหนึ่งนะฮะอ๋อนี่ ชาร์จเอ่อเข้า C ตัวแรกก็มีมาจาก ตัว thermistor นะครับ ที เอส ซี นะ T อาร์ ที หก กับ อาร์ ที เนี่ยมีสองตัว เท่าที่เห็นนะตัวนี้ ชาร์จ C ตัวใหญ่ฮะจังหวะแรกนะชาร์จ ตักตัก น่าจะเหมือนกันกับทุกยี่ห้อนะ อื่นก็ไม่มีอะไรเดี๋ยวแรงไฟ อ๋อ ไอ ซี ซับ อ่า switching supply จุดนี้ เบอร์ก็ ที เอ็น วาย สองหกเจ็ด พี เอ็น นะครับตรงนี้ ก็น่าจะมีไฟมาตรฐาน สิบห้าโวลต์ ห้าโวลต์ อะไรประมาณนี้นะ เดี๋ยวไม่มีจุด test บอกนะครับ ตรงนี้มีฟิวส์ชุดหนึ่งนะครับ สามจุดหนึ่งห้า แอมป์ switching สายนี้รีเลย์ทำงานไหม รีเลย์ตัด ไม่มีจุด mark บอกเลยนะครับ อ๋อ มี zener จุดนี้อยู่ zener ตรงนี้จุดหนึ่ง เดี๋ยววัดไฟตรง zener ก็ได้ อยากรู้ว่ากี่โวลต์นะจุดนี้ จ่ายผมดู เดี๋ยว วัดยากหน่อย ไม่มีบอกเลยเลย วัดก็ไม่ขึ้นนะ เป็นแค่หนึ่งโวลต์นะจุดนี้ ตรงนี้ไม่มีให้จิ้มเลยมั้ง ไม่บอกอะไรเลย ตัวนี้มี แอล สอง อืม เดี๋ยวจริง อ๋อ ตัวนี้มี thermistor จับนี่ด้วย อ่า ร้อน แผงร้อนนะครับ ตัวบอร์ด อ่า ตัว inverter power module ร้อน อ่ะ ขยับนี้เสียงรีเลย์ทำงาน อ๋อ ซ็อกเก็ตนี้เกี่ยวกับรีเลย์นะครับ อืม ลิงก์มานี่ โอเค แสดงว่าบอกคำสั่งนี่ สั่งจาก ซี พี ยู นะครับ มาสั่ง on off relay ชุดนี้นะครับ มีอะไรอีก ไฟก็วัดได้เท่าที่วัดได้นะครับ จริงน่าจะมีสวิตช์กด test ตรงนี้นะ on ตัวนี้น่าจะเป็นคำสั่งมาจากอีกบอร์ดหนึ่งหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ตัวนี้ก็ได้ต่อพวก thermistor จับอุณหภูมิความเย็นอะไรต่างๆ หรืออุณหภูมิภายนอก มีสองซ็อกเก็ตแล้วครับ ตอนนี้รอยตัดรอยตัดแล้วอยู่ อุ้ย ชีดเลยไป ใหญ่มาต่อกาวร้อนอะไรอยู่ด้วย เซนเซอร์ โอเค ยังไงต้องให้เจ้าของเขาหาดูอีกบอร์ดหนึ่งอ่ะใช่ไหมว่าน่าจะมีสองบอร์ดนะ อ๋อ มีสวิตช์ตรงนี้นะครับ สวิตช์เลยไหมกดดูนะ ไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลย จะมี port set ด้วยนะครับเนี่ย port set มีจุดล่าง อ๋อเซตสวิตช์แล้วก็จุดนี้ โอ้ บานเลยเซตสวิตช์บานเลย อืม ต้องมีคู่มือแล้วก็ข้างบนนี้ด้วยนะครับ โอเค ติดตามตอนต่อไปครับ เป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับบางที กับตัว Air Chiller นะครับ ของ Mitsubishi Electric กับ ใช้กับ เครื่องฉีดพลาสติกนะครับตัวนี้ ครับยังไงช่วยกดตามก็ subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับ สวัสดีครับ สู้ๆครับ จริงก็ยังไม่เคยติดตั้งเหมือนกันนะรุ่นนี้